สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพร ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร โดยโก้กำแพงเพชรวันนี้ จะพาแฟนคลับ FC มาชมสมุนไพรที่หายาก อีกต้นหนึ่งนี่ครับพี่น้องเขาเรียกว่านสากเหล็ก หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า ว่านพร้าวทำไมถึงเรียกว่านพร้าวพี่น้องเพราะใบนี่เหมือนมะพร้าวมากนะครับเหมือนมะพร้าวเลยเห็นไหมครับ เราจึงเรียกว่าว่านพร้าวหรือว่านสากเหล็กสรรพคุณนี่โอ้โหนานับประการมากถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยดูสิครับเหมือนสากเหล็กเลยไหมมันสากตำข้าวเลยพี่น้อง สรรพคุณเนี่ยดีหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ชายหรือว่าทางด้านผู้หญิง หรือว่าจะเป็นโรคไต นะครับแล้วก็ ต่อมลูกหมากนะครับสมุนไพรตัวนี้ถือว่าหายากมาก และหาลำบากผมสั่งเอาไว้จากในป่าในดงประมาณ100 กว่าโลอันนี้ให้ชมเป็นน้ำจิ้มย่อยๆสัก 2-3 กิโล แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งตากแดดเอาไว้ ยังไม่ได้มาให้ชมก็อีกประมาณ40 กิโล วันนี้โก้กำแพงเพชรพาแฟนคลับ FC นะครับมาชมว่านสากเหล็กหรือว่านพร้าวซึ่งเป็นว่านหายากและสรรพคุณนี่นานับประการวันนี้ฝากแฟนคลับ FC ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเราได้ดูได้ชมเพื่อเป็นความรู้เอาไปศึกษาในการต่อไปกับว่านพร้าวหรือว่านสากเหล็กวันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ